นะครับงั้นเวลาที่เราเจอโจทย์แบบเนี้ยฟอร์มเนี้ยนะครับ ครูจะเช็คแค่ว่า ไอตอนลำดับกรณสูงสุดอะมีมาครบหรือเปล่ามีมาครบ2เครื่องหมายไหม เนี่ยครับ มีมาทั้งบวกนะมีมาทั้งลบทั้งบวกนะ แล้วก็ต่อไป ลำดับของกรณต้องลดลงครึ่งหนึ่ง จาก16เป็น8จาก8เป็น4จาก4เป็น2โอเคไหมครับโดยที่เจ้าพวกนี้จะต้องมีแต่บวก นะจะต้องมีแต่บวกถ้าเป็นไปตามนี้ ก็จะเอาเฉพาะ อันสุดท้ายเนี่ยนะครับไปคูณกับตัวที่มีเครื่องหมายตรงกลางนั้น เป็นลบ นะครับ ก็คือ บอกว่าเนี่ย เวลาคิดก็ยกตัวนี้มาเลยเนาะ เอาไปคูณกับ ที่หน้าตาเหมือนกับมันเลยอะ แต่ว่าเครื่องหมายเป็นลบ นะ คือโจทย์พวกนี้มันเจตนาจะตั้งขึ้นมาเพื่อจะเข้ารูปนี้อยู่แล้ว นะหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง นะครับ งั้นขั้นต่อไปก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสอง นะครับ ก็คือ15นะครับ ลบด้วยหลังกำลังสองก็คือ6ก็จะได้9ก็คือแค่นี้เลย นะ เราไม่มานั่งคูณอยู่จริงๆหรอก นะเราเช็คก่อนว่ามันครบตาม สิ่งที่มันต้องมีหรือเปล่า นะครับ ก็ไปลองทบทวนดูนะครับนะ